สวัสดีค่ะ ลูกค้าหลุดจำนำเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ วันนี้ก็เจอกันกับพลอยอีกเช่นเคยค่ะ มาต่อกันในคลิปที่ 2 นะคะ คลิปนี้นะคะ วันนี้พลอยก็นำทั้งสร้อยทองสร้อยพลอยสร้อยทองเค แล้วก็เป็นพวกแหวนเพชรแหวนพลอยแหวนทองเอามาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมอีกเช่นเคย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่แหวนพลอยกันบ้างนะคะ วงนี้คือสวยมากค่ะ เป็นพลอยจันทบุรีนะคะ ลูกค้าวงนี้ก็ประดับด้วยเพชรเหมือนกันนะคะ มีเพชร2แถวค่ะ เพชรนะคะน้ำหนักอยู่ที่ 0.36 กะรัตนะคะ ตัวเรือนทองเป็นทอง 18K 75% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 4.6 กรัมนะคะ ขนาดไซส์แหวนนะคะอยู่ที่ 55 ค่ะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตรนะคะ หน้ากว้างเนาะ วันนี้นะคะขอเสนอราคาให้ลูกค้าดูแลต่อเพียงนะคะ 19,850 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้คือสวยจับใจมากเลย เขาเป็นลายธงชาติแบบนี้เลยเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นพลอยจันทบุรีนะคะ เป็นพลอยสีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ ไม่ใช่สีชมพู สีแดง สีน้ำเงิน สีแดงนะคะ และตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีขาว ก็คือเป็นลายธงชาติไทยแบบนี้เลยเนาะ สวยมากๆเลย ตัวเรือนนะคะ ทองหนาแข็งแรงนะคะ ไม่มีตำหนิเนาะ แล้วก็งานเก็บรายละเอียดก็เนียบสวยสมบูรณ์ค่ะ เรียกได้ว่าครบเซตค่ะ สวยจบครบในวงเดียวนะคะ วงนี้เวลาขึ้นนิ้วนะคะ โอ้โห งามมากๆเลย เต็มๆนิ้วแบบนี้เลย งามสุดๆนะคะ ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ วงนี้ใครรับนะคะ รีบเลยค่ะ รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ต่อมาวงนี้นะคะ โอ้โห วงนี้คือสวยมาก เรียกได้ว่ามากๆเลยนะคะ เป็นแหวนหยกประดับเพชรนะคะ เพชรน้ำหนักอยู่ที่ 0.50 กะรัตหรือ 0.50 ตังค์นะคะ ลูกค้า ตัวเรือนทอง 18K 75% ค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 16.8 กรัมนะคะ ไซส์แหวนวงนี้อยู่ที่ 58 ค่ะ ขนาดหน้ากว้างความยาวนะคะ อยู่ที่ 1.5 ขนาดหน้ากว้างและความยาวอยู่ที่ 1.8 คูณ 1.8 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าหน้าเขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ สวยมากๆเลย วันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ขอส่งต่อให้ลูกค้าในราคาแบบสบายกระเป๋าค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่แพงนะคะ ราคาเพียง 39,850 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งเพชร ได้ทั้งหยกเม็ดใหญ่ แล้วก็ได้ทั้งตัวเรือนทองหนาๆแบบนี้เลยคุ้มสุดๆค่ะ วงนี้นะ แบบให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ โอ้โห เพชรนะคะ ก็คือเล่นไฟตาแตกไปเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็ ตัวหยกนะคะเม็ดกลางก็คือเจียหน้าเม็ดแบบนี้นะคะแล้วก็คือสีเขียวตามธรรมชาติเลยนะโอ้โหมีลายตามธรรมชาติด้วยสวยมากๆเลยค่ะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเรือนทองนะคะเป็นทอง 18K ทองหนาแข็งแรงสวยมากคือทองแบบแข็งแรงมากๆสวยมากๆเลยนะคะเก็บงานรายละเอียดใต้ท้องแหวนก็เนียบมากเลยนะแทบไม่มีตำหนิเลยค่ะมีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานนิดหน่อยนะคะลูกค้าแต่โดยรวมคือสวยจริงๆและเพชรเนี่ยงามสุดๆเล่นไฟมากๆเลยนะให้ดูแบบนี้เลยนะคะเวลาใส่บนนิ้วนะคะลูกค้าขึ้นมือแน่นอนค่ะโอ้โหเห็นไหมงามมากเลยนะบอกได้เลยว่าใครพลาดวงนี้ไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยนะกับเพชรงามๆ เพชรงามๆกับหยกงามๆแบบนี้นะตัวเรือนดีไซน์สวยมากๆเลยใครรับรีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วงต่อมานะคะวงนี้ก็สวยเช่นกันค่ะเป็นแหวนเพชรรูปทรงใบมะกอกนะคะเป็นใบมะกอก2แถวเนาะเพชรน้ำหนักรวมนะคะ 0.45 กะรัตค่ะหรือ 45 ตังค์นะคะตัวเรือนทอง 18K 75% นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 6.07 กรัมค่ะลูกค้าไซส์นะคะอยู่ที่ 50 ค่ะสามารถปรับไซส์ได้นะคะแล้วก็ขนาดหน้าแหวนอยู่ที่ 1.5 คูณ 2.5 เซนติเมตรค่ะสวยๆแบบนี้นะคะราคาจับต้องได้ค่ะราคาเพียงนะคะ 25,950 บาทเท่านั้นนะคะวงนี้คือสวยมากเป็นแหวนใบมะกอกแบบนี้นะถ้าทำเป็น2แถวนะคะโอ้โหสวยๆอีกแล้วค่ะลูกค้าและเพชรนี่คือเจียระไนแบบงามมากคือเล่นไฟตาแตกทุกเม็ดเลยนะคะแบบนี้เลยและถ้าคือปกติเนี่ยแหวนทองฉลุเป็นลายแบบนี้คือแพงมากเลยนะคะลูกค้าแต่วงนี้คือสวยมากแล้วก็ราคาแบบน่ารักเรียกได้ว่าน่ารักเลยนะคะตัวเรือนทองเอาให้ดูนะคะใกล้ๆแบบนี้ ตัวเรือนทองนะคะก็ทองหนาแข็งแรงนะคะแทบจะไม่มีตำหนิไม่มีทองกรุทองก่อนไม่มีทองบุนะคะงานเก็บรายละเอียดใต้ท้องแหวนข้างหลังก็เนียบสุดค่ะไม่มีตำหนิเลยนะให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะเวลาขึ้นนิ้วนะคะโอ้โหเต็มหน้านิ้วเลยปกติพลอยใส่เบอร์6ปกติพลอยใส่เบอร์52นะคะวงนี้มัน50ก็อาจจะเล็กไปนะคะไม่กล้ายัดนะคะกลัวใส่ออกไม่ได้นะคะ แบบนี้เลยแต่คือถ้าใครนิ้วใหญ่เหมือนพลอยนะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะมันสามารถปรับไซส์ได้อยู่แล้วเนาะโอเคสวยจริงๆวงนี้ใครรับนะคะรีบเลยค่ะเพราะมีแค่วงเดียวนะคะแคปรูปทักหาแอดมินหรือโทร 0653601525 ได้เลยค่ะ ชิ้นต่อมานะคะเป็นต่างหูกันบ้างคู่นี้น่ารักมากเลยนะคะเป็นต่างหูเพชรแท้ค่ะตัวเรือนทอง 18K 75% นะคะประดับด้วยเพชร 46 เม็ดค่ะน้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.23 กะรัตนะคะขนาดอยู่ที่ 0.5 คูณ 1.5 เซนติเมตรค่ะลูกค้า น้ำหนักทองรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 5.8 กรัมนะคะสวยๆน่ารักแบบนี้ตัวเรือนทองคำขาวแบบนี้นะคะวันนี้เสนอราคาเพียง 19,850 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าคู่นี้คือน่ารักมากเลยเป็นแป้นล็อกแบบนี้เลยนะคะสวยล็อกแน่นแข็งแรงแล้วก็ทองหนาหนักนะคะคู่นี้หนักเลยนะ ก็คือถ้าใครแบบว่าไม่ชอบความพลอยหรือแบบอะไรใหญ่ๆใส่ขอใส่น่ารักใส่ไปทำงานใส่ได้ทุกวันแต่อยากใส่เพชรแท้ทองแท้นะคะคู่นี้เลยค่ะคู่นี้เรียกได้ว่าเหมาะสมแน่นอนค่ะสวยจริงๆเพชรเล่นไฟแบบนี้เลยนะงามสุดๆเลยถ้าไม่อยากพลาดนะคะเพราะว่ามันมีแค่คู่เดียวนะคะรีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะตอนนี้ มาต่อกันที่ชิ้นนี้นะคะโอ้โหชิ้นนี้ก็คือขั้วเพชรนั่นเองค่ะใครที่เป็นสายห้อยพระนะคะหรือว่าเอาพระไปเลี่ยมเพชรมาและอยากมีขั้วเพชรเนี่ยต้องชิ้นนี้เลยค่ะเป็นขั้วเพชรนะคะจี้เพชรแท้นะคะเพชรน้ำหนักรวม 0.52 กะรัตนะคะหรือ 52 ตังค่ะลูกค้าตัวเรือนทองเป็นทอง 18K 75% นะคะน้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ 4.15 กรัมค่ะลูกค้าวันนี้นะคะขอเสนอราคาให้กับลูกค้านะคะนำไปต่อเนี่ยคือ 23,950 บาทเท่านั้นค่ะขั้วเพชรแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยใครกำลังตามหาขั้วเพชรอยู่นะเพราะว่ามีลูกค้าถามหาพลอยหลังไมค์เนี่ยเยอะมากๆเลยกับขั้วเพชรนะคะ มาเร็วไปเร็วนะคะบอกได้เลยว่าไม่อยากให้พลาดนะใครสายห้อยพระใครเล่นพระเครื่องแล้วหรือว่าใครมีจี้สวยๆอยากไปห้อยจี้แบบ2อัน3อันก็ได้เลยนะแบบเนี้ยใครว่าไปสวยจริงค่ะคู่นี้นะคะไม่มีตำหนิเลยให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะตำหนิเรียกได้ว่าน้อยมากนะคะแทบจะไม่มีเลยก็คือมีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานเท่านั้นค่ะการฝังนะคะเขาฝังบนตัวเรือนไปแน่นๆแบบนี้เลยนะไม่มีเพชรนูนออกมานะคะทำให้ไม่เกี่ยวเนื้อไม่เกี่ยวเสื้อผ้านะคะเรียกได้ว่าชิ้นนี้คุ้มแน่นอนค่ะรีบแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ยังอยู่กับที่ขั้วเพชรนะคะ ชิ้นนี้ก็สวยมากๆอีกเช่นกันค่ะ แต่ชิ้นนี้นะคะเพชรอยู่ที่ 0.38 กะรัตหรือ 38 ตังค่ะ ก็อาจจะเพชรน้อยลงมาหน่อยกับชิ้นเมื่อกี้นะคะ แต่เรียกได้ว่าดีไซน์ก็สวยไม่ต่างกันค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทอง 18K 75% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 4.6 กรัมค่ะลูกค้า วันนี้ขอเสนอราคาให้กับลูกค้าดูแลต่อเพียง 22,950 บาทเท่านั้นนะคะชิ้นนี้ก็ดีไซน์สวยอีกแล้วเช่นกันค่ะ ก็สามารถให้ลูกค้านำไปห้อยต่อหรือว่านำไปคล้องพระต่อได้เลยนะเป็นแบบนี้เลยนะ สวยจริงๆดีไซน์น่ารักมากเลยนะคะ สวยงามดูสง่าดูเด่นนะคะคุณก็ไม่อยากให้พลาดนะคะ เพราะว่าขั้วเพชรอย่างที่บอกค่ะ มาเร็วไปเร็วนะคะ มาน้อย มาน้อยแล้วก็คนถามหาเยอะนะคะชิ้นนี้ค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดรีบเลยค่ะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะคะ อย่างเช่นเคยค่ะลูกค้าใครชอบชิ้นไหนสนใจชิ้นไหน อยากดูรูปเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ทางไลน์ค่ะ เข้าไปที่ไลน์นะคะ กดที่ค้นหาค่ะ แล้วก็ search คำว่า @mkgem นะคะ เป็น ID Line ของร้านเนาะ ลูกค้ามันก็จะขึ้นชื่อไลน์ร้านแบบนี้ แล้วก็ทักมาถามแอดมินได้เลยค่ะ หรือง่ายๆนะคะ ก็สแกน QR code อันนี้นะคะ เพื่อไปที่หน้าของ Line Official หรือ Line ร้านนะคะ ลูกค้าก็สามารถสอบถามแอดมินได้อีกเหมือนกันค่ะ รวมทั้งโทรนะคะ 065-360-1525 ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครมีอะไรนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือข้อเสนอแนะติชมนะคะ ทางเราน้อมรับทุกข้อเสนอนะ ข้อเสนอแนะเลยนะคะ โอเค ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ